กลับมาพบกับรายการ Giff Me Five ในช่วงสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมนะคะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพค่ะแต่เราไม่ได้มาแค่2คนค่ะพี่ตั้ม
ครับผม
ตอนนี้นะคะเราทั้ง2คนนั่งอยู่กับคุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณเป้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป้สวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้เราคุยกันเรื่องผิวมันนะพี่ตั้ม
ครับ
ค่ะ
ผิวมันหนามันความมัน
มันยังไงมันเป็นไข่ดาวยังไง
อืม
ใช่
ครับ
วันนี้นะคะคุณเป้จะนำผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะมาช่วยดูแล
ครับ
ค่ะ
แก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ค่ะ
นะคะคุณเป้เชิญเลยค่ะ
มีอะไรแนะนำบ้างครับคุณเป้
พอพูดถึงเรื่องผิวมันนี่เราก็จะนึกถึงวัยรุ่นชายถูกไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวของวัยรุ่น พูดวันเดียวก็ไม่หมดถูกไหมคะ
เยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่เยอะมาก วันนี้เราเลยจำเพาะเจาะจงเฉพาะเรื่องของความมันเป็นพิเศษนะคะ
ความมันอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
ใช่
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เป้เอามาแนะนำวันนี้มีอยู่เยอะเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนการดูแลตามขั้นตอนการดูแลผิวไปก่อนนะคะ
ตามขั้นตอนค่ะ
ครับ
อันแรกเลยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวค่ะคุณมด
ค่ะ
อืม
ค่ะ ตัวแรกตัวนี้ก็คือเจ้าตัว Chat Oil Control Exfoliator Cleansing Gel for Men
อื มชื่อยาวเหยียดเลยสุดยาว
เจลล้าง
ชื่อยาว
ครับ
หน้าสำหรับผู้ชาย
ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
ชื่อมันบอกถึงสรรพคุณทุกอย่างของมันค่ะก็คือเป็นเจลล้างหน้าที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้ชาย
ครับ อืม
อย่างเฉพาะสำหรับผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กวัยรุ่นที่มีหน้ามีความมันบน
ครับ
ค่ะชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่า
ใบหน้าเยอะ
Oil Control นะคะก็คือว่า
ครับ
ใช่
ควบคุมความมันนั่นเอง
เป็นพิเศษ
ค่ะ
รู้ใจวัยรุ่นว่างั้นเถอะครับ
ค่ะ
ใช่ สารสำคัญที่จะมาช่วยเรื่องการควบคุมความมันบนใบหน้านั่นก็คือ
ครับ
ค่ะ
Zinc PCA
ครับ
นั่นเอง
Zinc PCA
ซิงค์หรือสังกะสีเนี่ยแหละ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะไปช่วยปรับสมดุลการสร้างไขมันบนใบหน้าที่ปรับสมดุลถึงเซลล์ชั้นผิวเลย
ครับ
ทีเดียวนะคะ
อ๋อค่ะ
นอกจากนี้แล้วตัวต่อมาก็คือ exfoliator
อืม
ก็คือ
Exfoliator ค่ะ
ค่ะ ซึ่งมีแปลว่าเป็นเหมือนตัวขัดผิว มีสครับขัด
อ
อ๋อ
ื
ผิว
ม
เหมือนที่เบรกเมื่อ
ครับ
ใช่
กี้เราคุยกับน้องแก๊ปไปค่ะว่าเขาชอบเพราะว่ามีเม็ดบีดเหมือนเป็นการแบบขลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วก็คือตัวนี้นี่เอง
ค่ะ ใช่
อืมครับผม
ใช่ค่ะ พอมองที่ผลิตภัณฑ์เราจะเห็นเป็นเม็ด
ค่ะ
bead เป็น jojoba bead
ค่ะ
นี่เลยใช่เห็นเป็นเม็ด
ใช่
jojoba bead
เล็กๆนี่อยู่เลยนะครับเห็น
ค่ะ เป็น
หมายความว่าทำมาจากโจโจบาเหรอคะคุณเป้
เลยครับ
ใช่ค่ะ ก็คือทำออกมาในรูปแบบของเม็ด bead เล็ก
อืมค่ะ
ครับ
ๆนะคะ
ครับ
ซึ่งเจ้าเม็ด bead นี้จะมีคุณสมบัติพิเศษ
ค่ะ
นะคะ ในการที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าออกไป
อืม
ถามว่าเราควบคุมความมันแล้วทำไมเราต้องขจัดเซลล์ผิวเก่าด้วย
อืม
ค่ะ
นะคะ ก็เพราะว่าใน วัยรุ่นเนี่ยเขาจะมักมีปัญหาที่ความมันบนใบหน้าเกิดไขมันไปสะสมที่รูขุมขน
อืม ค่ะ
บวกกับเซลล์ผิวเก่า
ครับ
บวกกับ สิ่งสกปรก
ค่ะ
ครับ
เกิดเป็นสิวอุดตัน
ครับ
อืม
ตามมาด้วยสิวอักเสบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยควบคุมที่ต้นเหตุการเกิด
ค่ะ
ครับ
สิว
ไปเอาพวกสิ่ง
ครับ
ใช่
สกปรกแล้วก็เซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยเอาออก
อืม
ออกไปด้วย
ไปมันจะได้ไม่มีอะไรไปอุดตันไงพี่ตั้ม
ครับกลิ่นหอมสะอาดด้วย
ใช่ ความมันเราก็กำจัด
นะน้องๆน่าจะชอบ
กลิ่นหอมสะอาด ใช่ค่ะ
รู้สึก fresh ขึ้นมา
ค่ะ สาเหตุที่ต้องเลือกเป็นเนื้อเจลเป็นเพราะอะไรคะคุณเป้
เพราะว่าเราจะได้เห็นเจ้าตัว bead นี้ชัดเจน
อืม
เป็นเทคนิคในการออกแบบผลิตภัณฑ์
อืม
อ๋
ให้มีความน่าใช้
ครับ ครับ
อค่ะ
แล้วก็ วัยรุ่นเห็นวัยรุ่นจะรู้สึก
อืม
มันเหมาะกับเรานะ
แต่จริงนะเห็นแล้วน่าใช้รู้เลยว่าประกอบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไปด้วยอะไร
แล้วคุณผู้ชายเนี่ยอาจจะรู้สึกดีขึ้นก็ได้คุณผู้ชมเพราะว่าปกติถ้าเกิดบีบออกมาเป็นครีมเนี่ยบางทีคุณผู้ชายบางคนบอกว่าโอ้แบบมันเหมือนผู้หญิงอะต้องดูแลตัวเองเป็นเจลเนี่ยบางทีเนื้อมันดูบางเบามันไม่เหนียวเหนอะหนะ
ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
อย่างนี้
ครับ
นะคะ
แล้วสารที่ใช้ในการทำความสะอาดของเจ้าตัว
ค่ะ
Chat Oil Control เนี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสารที่เขาเรียกว่า ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ไม่ก่อ
อืม
อืม
ให้เกิดความระคายเคืองกับผิว
ครับ
ค่ะ
อ่อนโยนเพราะฉะนั้นวัยรุ่นที่หน้าใสๆอยู่ใช้ได้แน่นอน
ครับ
อ๋อคุณเป้ถามต่อไอเม็ดบีดเนี่ยคือมันเหมือนกับการสครับหน้าถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เราสครับหน้าได้ทุกวันเหรอคุณเป้
อืม
อันนี้จะเป็นแบบบางเบา
อ๋อ
นะคะเป็นเม็ดเล็กๆเราก็ไม่
อืม
ค่ะ
ต้องถูแรงนะคะก็
อืม
ใช้เจ้าตัวเนื้อเจลที่มันพอเราโดนผิวโดนน้ำแล้วมันจะเกิดฟองอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะช่วยพยุงเม็ดบีสไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
ขัด สี
รุนแรงมากไป
รุนแรงเท่าไหร่นะ
แปลว่าใช้ตามปกติวันละ2ครั้งได้เลยไม่ต้องห่วงในเรื่องเกี่ยวกับนะดูแลความสะอาดให้เต็มที่ได้
ได้เลย ใช่ค่ะใช้
ครับ
ค่ะ
เช้าเย็นได้เลย
ค่ะ
นะพอเราทำความสะอาดใบหน้าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์
ครับผม
Oil Control
อืม
ที่
อืม
เรียกได้ว่าเป็นเหมือนคนผิวมันต้องใช้เลยอะ
ครับ
ต้องใช้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือ
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ค่ะ
ครับ
Giffarine Oil Control Formula 2
Formula 2 ตัวนี้นะเดี๋ยวผมหยิบให้นี่อยู่ข้างหน้านี่ครับผม
ใช่ใช่ค่ะ เป็น
Formula 2แปลว่าอะไรอะคุณเป้
นี่ครับ
ก็คือเราเป็นสูตรพัฒนาขึ้นมาแล้ว
อืม
อ๋อค่ะ
นั่นเอง จำแค่ง่ายๆแค่ว่ามันเขียนเด่นชัดเลยก็คือ Oil Control
ครับ
ค่ะ
เป็นโลชั่นที่ใช้ในการควบคุมความมันค่ะ
ครับผม
อืม
ส่วนประกอบสำคัญเขาที่ใช้ในการควบคุมความมันก็เป็นเจ้าสังกะสีเหมือนเดิม
อืมค่ะ
นะคะ zinc gluconate
อันนี้เขา เทอย่างนี้เหรอคุณเป้แล้วก็
ใช่ค่ะเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อโลชั่นที่มีความบางเบาใช่ค่ะพี่
พี่ต้องลองนะ
ใช้เหมือน essence ไหมคะ
ทำลองได้ ใช่คล้ายๆ
อ๋อเนื้อเป็นอย่าง
นี่ไงเป็นเนื้อ
essence
นี้
ครีม
ได้ค่ะ
มดลองได้
เพราะว่าใช้หลังล้างหน้าใช้ก่อนลงกันแดดใช้ก่อนลง night cream ได้เลย
ใช้ตอนเช้าได้ไหมใช้
ซึมซาบสู่ผิวเลย
วิธีใช้เป็น
ตอนเช้าได้
ได้
ไงครับ
ใช้ได้เช้าเย็นเลยค่ะ
ต้องวอร์มซะหน่อยไหมครับแล้วก็
warm นิดนึง
ครับผม
แล้วก็ ทาบริเวณที่มันเป็นพิเศษนะคะเขานอกจากจะมีเจ้า
อืม
zinc gluconate แล้วเนี่ยเขายังมีตัวเหมือนเม็ดแป้ง
ครับ
ลองดูไหม มันจะเป็น
เป็นเม็ดแป้งอยู่ข้างในด้วย
ใช่ค่ะเป็น
ครับผม
oil absorbing starch เป็นเม็ดแป้งอาจจะ
ครับ
อืม
เล็กมากจนมองไม่เห็น
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเจ้าแป้งเนี้ยจะช่วยในการดูด ความมันดูดไขมันบนใบหน้า
อืม แต่รู้สึกเนื้อครีมนุ่ม
ดูดเอาไว้กับตัวเขาเองอย่างเงี้ย
ใช
อืม
เหรอ่คะ
ค่ะ
อ๋อ
นอกจากเราได้การ
เออมันไม่เหนียวเลยนะ
ไม่เหนียวไม่เหนียวใช่
ใช่ ซึมได้เร็วมาก
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะนอกจากเราได้คุณสมบัติในการลดความมันของเขาแล้วเรายังได้คุณสมบัติในการบำรุงผิว
ค่ะ
ครับ
ลดการอักเสบจาก
อืม
มีส่วนประกอบสำคัญก็คือ Horse Chestnut Extract
ครับ
อืม
ตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบของผิวได้ด้วย
อื
อ
นะคะ
ม
ืม
ทาได้เลยเช้าเย็น
เรียกว่าครบถ้วนเหมือนกันเนาะ
ครบถ้วนละ
ใช่
ค่ะ
สองตัวต่อกันละครับมาพี่เก็บให้ครับ
หลังทำความสะอาดใบหน้า ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้สำรงสำลีอะไรใช่ไหมคุณเป้
ไม่จำเป็นค่ะ
ค่ะอืม
ก็ทาได้เลย warm นิดนึงแล้วก็ทาปกติ
ค่ะ
ครับ
พอเราลงตัวนี้ละ Oil Control Lotion เสร็จแล้ว
ครับผม
เราก็
ตัวต่อไป
ลง ตอนเช้าเราก็ลง
เป็นเซต
Day Cream
ค่ะ
ครับ
ก็ได้นะคะที่
กันแดดอะไรก็ว่าไป
ใช่
ค่ะ
ถ้าเป็นคุณผู้ชายแล้วก็แนะนำเจ้าตัว Wiz Day Cream for Men
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่เป้ยังไม่ได้เอามาวันนี้ที่
ค่ะ
ครับ
เอามาวันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะเจ้าตัว Wiz Night Cream for Men
ครับ
นะคะซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบำรุงผิวในตอนกลางคืน
อืม
มีจุดเด่นยังไงเดี๋ยวพี่ตั้ม
กัน
เขากลัวเหนอะหนะใช่ไหม
หยิบมาให้ดู
ใช่
ใช่
บางทีผู้หญิงก็ขี้เกียจนะแต่ผู้หญิงกลัวเหี่ยวมากกว่า
เขาก็จะขี้เกียจ
ครับ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องลุกมา
คุณผู้ชายอยากจะนอนอย่างเดียวละแต่ใช้ง่ายไม่ยากตัวเดียวมีอะไร
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเป้เลยต้องเอามาฝากในวันนี้นะคะ
บ้างครับ ครับ
ค่ะ
สารสำคัญเขาก็เลยเป็นสารสำคัญที่ใช้ในการบำรุงผิวตอนกลางคืน
อืม
ได้อย่างเต็มที่
ครับผม
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นโคเอนไซม์
ครับ
Q10
อืม
อืม
ที่ช่วย เป็นอาหารกับผิว
อ
เป็นอาหารผิ
นะคะเป็น
ืม
ว
สารต้านอนุมูลอิสระอย่างดี
ครับผม
นะคะนอกจากนี้ยังมีวิตามิน
ค่ะ
E ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
โอ้
ครับผม
ค่ะ
นะคะ ไม่มีความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะแน่นอน
อืม
อืม
นะคะ นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังมีสารสำคัญอื่นๆอีก อย่างเช่น
ค่ะ
Horse Chestnut Extract อย่างที่เป้บอกไป
อ่าที่เมื่อกี้ลดการ
ตัวนี้ช่วยอะไรครับ
ลดการอักเสบนะคะ
อักเสบ ค่ะ
แล้วก็มี Yeast Extract ที่ช่วยลดความมันได้อีกด้วย
เรียกว่าครบเลย
อืม
นะคะ
นะ
เนื้อเขาเป็นครีมเข้มข้นนิดนึงใช่ไหมคะพี่ตั้ม
เนื้อครีมเข้มข้นครับแต่นุ่มนะ
แต่นุ่มแล้วก็
อืม
แล้วก็หอมใช่
ซึมซาบเร็ว
น่าจะซึมซับเร็วอ่ะก็คือพูดง่ายๆคือทำความสะอาดใบหน้าแล้วก่อนจะนอนเนี่ยคุณสุภาพบุรุษก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยน่าจะครบถ้วนก่อนจะนอนจบไม่ต้องมีอะไร
จบเลย
แต่ถ้าคนที่มีความมันเป็นพิเศษก็
ยุ่งยากมาก
1 2และ
เสริมตัวนี้หน่อย
อ๋
3 นั่นเอง
อ๋อเป็นเซต
อ
ค่ะ
ได้ครับ
ได้
คุณเป้ขอลองบ้างสิ
ได้ค่ะ
อยากดมบ้างอ่ะ
กลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะนะคะ
กลิ่นกลางๆ
อืม
กลิ่นกลาง
หรือเรียกว่าแบบประมาณเหมือนไม่มีกลิ่นก็ได้อะกลิ่นสะอาดสะอาด
ๆค่ะ
คุณเป้ถามนิดนึงค่ะว่าสมมติว่าเราใช้ครบชุดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ปริมาณเขาเรียกว่าปริมาณความมันบนใบหน้าเราอ่ะ
ครับ
มันจะ ค่อยๆดีขึ้นเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยไหมหรือต้องใช้ต่อเนื่องไปสักประมาณกี่วันถึงจะเริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้นอ่ะ
อืม เห็นผลสักกี่วัน ครับ
มันสามารถรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะเพราะว่าไอ้เจ้าสารสำคัญนี้มันจะไปออกฤทธิ์โดยที่แบบไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอะไรของร่างกาย
อืม
มัน
ครับ
อืม
ก็จะช่วยมีตัวช่วยดูดซับความมัน
ครับ
ค่ะ
นะคะ อย่างตัวโลชั่นเนี่ยที่เป้บอกไปมีแป้งที่ช่วยดูดซับความมัน
ค่ะ
แล้วก็เจ้าซิงค์
ค่ะ
PCA ก็สามารถออกฤทธิ์ได้ทันทีเลยนะคะ
อืม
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 แต่ใช้ไปมากๆขึ้นเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าไอ้เจ้าเซลล์ผิวที่ใช้ในการผลิตไขมันเนี่ย
ครับ
มันเริ่มทำงานได้น้อยลงมีความสมดุลมากขึ้น
ครับ
หน้าก็จะไม่มันเกินไปนะคะ
อ๋อ ค่ะ ก็เรียกว่าใช้อย่างต่อเนื่องดูแลตัวเองไป
ใช้
ครับ
เรื่อย
ใช่ใช้อย่างต่อเนื่องดีกว่า
แล้วถ้าเกิดผม ผิวมันแล้วใช้แล้วจะนั่งผิวมันน้อยลงแล้วยังใช้เซตนี้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆอีกไหมครับ
ยังใช้ได้ต่อเนื่องค่ะเพราะว่า
ครับ
อืม
ถ้าเราหยุดใช้อย่างเงี้ยค่ะเซลล์ก็จะสร้างน้ำมันออก
ครับ
อื
กลับมามันใหม่
มาได้ตาม
ม
ใช่แล้วยิ่งวัยรุ่นเนี่ยฮอร์โมนเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะยิ่งผลิตไขมันออกมาได้เยอะผิดปกตินั่นเอง
ครับ อืม อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ตัว night cream แล้วค่ะคุณเป้แอบเห็นมี
ใช่
กล่องด้านนู้น
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าขายดีมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ๆของกิฟฟารีนไม่
ผม
ไม่แน่เดี๋ยวลองไปถามสมาชิกดูทุกคนมีอยู่ในกระเป๋า
ครับ
นะคะ
คุณมดยังมีเลย <laughs> ค่ะ
คุณมดยังมีเลยใช่ไหมคะเป็นแผ่นซับมันนั่นเองนะคะข้างในก็เป็นสีฟ้าสีของกิฟฟารีนเรานั่นเอง
ค่ะ เออ
ครับ
นะเราก็สามารถซับมันระหว่างวันได้
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะตัวกระดาษซับมันเนี่ยปกติเขาทำมาจากอะไรคะคุณเป้
ทำจากน่าจะเป็นเขาเรียกว่าโพลิเมอร์
อืม
ก็คือเส้นใยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
คะแต่อันนี้เขาอาจจะอยู่ในรูปแบบที่ มีความพิเศษก็คือสามารถดูดซับความมันได้ดีขึ้น
เป็นแผ่นมาใช้สะดวกนะ
เป็นเหมือนแผ่นฟิล์มบาง
ใช่แผ่นฟิล์ม
ค่ะวิธีการซับหน้าก็คืออย่าไปถูแรงๆอย่างที่เราคุยกันไป
นะครับ เห็นหลายคนยังใช้ผิดเนาะยังใช้เหมือนกระดาษทิชชู่ไม่ใช่ใช่ไหมครับคุณเป้
อา
ไม่ควรที่จะถูค่ะก็คือซับเน้นหนักตรงบริเวณที่มีความมันก่อนอันดับ
ครับ ซับ ครับ
อา
แรกนะคะ
ครับ
ซับไปเรื่อยๆแล้วค่อย บางคนอาจจะใช้ทั่วหน้าก็ได้
ค่ะ
ครับ
วิธีการจับใช่ไหมตรงนี้เราจะสามารถลอกแล้วก็ดึงออกมาได้เป็นปกติ
อืม ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าเราจะจับแบบ professional หน่อย
ค่ะ
ครับอืม
นะคะก็คือจับเอาไว้อยู่ระหว่างนิ้วกลางอย่างนี้นะคะแล้วก็ซับไปอย่างนี้ก็ได้นี้
ครับผม อืม
แล้วก็
อ๋อ
ครับ
ขยับไปเรื่อยๆหรือว่าในแนวนี้ก็ได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่ให้ลากไป
อืม
อืม
ทั่วหน้านั่นเอง
ไม่ต้องลากซับซับ
ย่นนะ
ใช่
น่าจะย่นนะคะคุณผู้
ค่อยๆซับ
เพราะว่าชื่อมันคือซับ
ชมค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
สำหรับตัวกระดาษซับมันเนี่ยนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยหน้าไม่ได้มันนะแต่เห็น
ครับ
ค่ะ
เพื่อนซับแต่อยากไปซับบ้างเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงนะเพราะมันเหมือน
ครับ
ค่ะ
กับจะเอาความชุ่มชื้นออกไปจากใบหน้าเราหรือเปล่า
ใช่เน้นเฉพาะคนที่หน้ามัน
อืม ครับ
ค่ะเท่านั้น
นะคะบางคนเหงื่อออกคุณมดเอาซับมันไปลงเลย
ค่ะ ทิชชู่มั้งถ้าเกิดเหงื่อออกอะ
ก็ถ้า
ซับมันอาจจะไม่ได้
ใช่เหงื่อออกปุ๊บก็เอาทิชชู่เล็กน้อย
ค่ะ
ไม่เหมือนกันใช่
เอาเหงื่อออกก่อน
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาหน้ามันนะคะหรือว่าลูกๆหลานๆที่มีปัญหาหน้ามันก็สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้านี้แล้วก็จะเห็นผลดีอย่างที่คุณเป้บอกไปนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณพนิดาบริสุทธิ์มากค่ะขอบพระคุณคุณเป้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณเป้ครับครับแล้วท่านผู้ชมท่านไหนนะครับต้องการจะติดต่อกับเรานะครับติชมรายการหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับสามารถติดต่อได้ที่ giveme5@giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการชมรายการย้อนหลังนะคะสามารถคลิกเข้าไปชมได้ง่ายๆค่ะที่ www.giffarinechannel.com นะคะหรือเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ค่ะที่ www.facebook.com/giffarinechannel นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้ง3คนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ